นะจ๊ะก็รับประกันกันให้เนาะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนอุ่นใจแน่นอนแล้วก็รับประกันอีกสองปีเต็มนะคะ มีใบ เซ็นรับประกันก่อนรับรถให้นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันต่อนะข้างหน้าก็ สวยนะอ่าคิ้วกันศาสตร์อยู่ครบๆนะแผ่นสติกเกอร์ด้านข้างอยู่ครบๆน็อตเดิมหมดนะคะแผ่นเพจรถปีใหม่ๆจะอยู่ด้านข้างแล้วเรียบร้อยนะแผ่นเพจก็เหมือนบัตรประชาชนของรถนะคะถ้าเปรียบเทียบกับคนก็บัตรประชาชนถ้าเปรียบเทียบรถก็แผ่นเพจนั่นเองที่เป็นบัตรประชาชน
อืม เท่าไหร่คันนี้
คันนี้นะคะป้ายแดงล้านสี่แคมรี่สองพันตัว G เบนซินล้วนปีสองพันสิบแปดมาวันนี้เหลือแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพี่
ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
นะคะให้ราคาพิเศษไปเลยพี่ดูราคาหน้าร้าน ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทโอ้โหวันนี้ ประหยัดจากป้ายแดงไปเลยเกือบล้านประหยัดจากป้ายแดงไป เก้าแสน กว่าแล้วยิ่งรวมส่วนลดก็อีกนิดเดียวก็จะล้านอีกแล้ว
สวัสดีครับส่งเท่าไหร่ครับ
ส่งเท่าไหร่นะคะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บวกลบนะคะถ้าเครดิตดีผ่อน แปดพัน ถ้าไม่มีเครดิตผ่อน เก้าพัน นั่นเอง